มันตรอมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเฮาสีเขาเรือนหอ เครื่องไฟในงานมันดังสถานสันหลังคาเงินควรไอสะทกตกสะเทือนขึ้นในเสร็จเขาแท้ๆละเนาะ เขาคงเสียคันเขาคงสียองจนกองออยแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลดเพราะบ่อยากขึ้นภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันบันเอาบุญแอลสะเดอสามใบได้ขึ้นสวรรค์ละสลาได้เอินไอแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดไอแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินไอแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินซื้อไอเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ่เงินหน้าหน้าตากะล้อบันหลังเท่าวังใจเอาน้องมันแค่บังบังเถือกเงินเขาคนมันกะเลยแกว่ง เงินอายบ่หน้าหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราเอาใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรงนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนโซอดแจ้งคิดแล้วจังแม่นแสลงใจ แสบดีไม่แห้งแสบแดงไม่เฮียเลื่อมไอได้ได้ขึ้นสวรรค์นารำอะไรเอิญไอแน่เด้อยามเธอมีแหกคิดฮอดไอแน่เด้อ
นักล่าหุ้นซิ่งเป็น Technical Analysis เพราะฉะนั้นกราฟเนี่ยมันสะท้อนทุกอย่างไว้หมดแล้ว นักเรียนจะต้องมีความรู้เรื่องกราฟเทคนิคด้วย การที่นักล่าหุ้นซิ่งเนี่ยออกมาให้ความรู้หน้าเพจ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของในห้องเรียนเท่านั้น จะไม่ใช่ Key to Success ทั้งหมด แล้วถ้าใครนะที่ต้องการทางลัดและไม่อยากหาเองและมาเรียนกับเราได้นะคะ ตอนนี้ครูมีโปรนะคะ มัดรวมทุกวิชา ถ้าใครที่อยากเรียนสดเนาะ6วิชา 16 วันเต็ม วันนี้ครูให้ราคาพิเศษที่ 47,000 บาทเท่านั้น ถ้าใครไม่มีเวลาหรือทำงานประจำก็สามารถมาลงเป็นคอร์สออนไลน์ได้นะคะ ดูซ้ำได้ไม่จำกัดในราคาเพียง 37,000 บาทเท่านั้น ทุกวิชาทฤษฎีมีหนังสือให้ ใครที่อยากเป็นนักล่าหุ้นซิ่งนะคะ ก็รีบมาลงทะเบียนก่อนเต็มเนาะ นักล่าหุ้นซิ่งก็เอาใจสายงบน้อยนะคะ มีแบบแยกรายวิชาให้ด้วยนะ แล้วก็มาลงเรียนทีละเลเวลได้นะนักเรียน เดือนละเลเวลก็ยังดีเนาะ ดีกว่าเราไม่เริ่มเลยนะคะ ก่อนจากกันครูจะให้ Key to Success อย่างหนึ่ง ถึงแม้วันนี้คุณไม่อยากจ่ายเพื่อความสำเร็จ แต่เชื่อไหมว่าทุกวันคุณก็ต้องจ่ายให้กับความล้มเหลวอยู่ดี การไม่กล้าตัดสินใจ คือการตัดสินใจที่จะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ที่เดิม ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์ และอย่าลืมแท็กคนที่คุณรักนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย